สวัสดีครับผมผู้อยู่ผม Whale King นะครับวันนี้ก็ ใน Roblox King Legacy นะครับผมกล่าวว่าผมจะมาแจกเลยเออ ผมไปนอนคิดนั่งคิดมาแล้ว ผมรู้สึกว่าที่ดูๆกันเนี่ยเพราะว่าผมแจกรหัสจริงนะเอาจริง เอางี้แล้วกันผมจะไม่ทำแจกรหัสแล้วผมขี้เกียจแล้วอ่ะ คือ ในช่วงแรกผมไม่พอเข้าใจไงเพราะว่าผมสอน แบบตอนกันบอกใช่ไหมผมสอนในนี่เกี่ยวกับ การฟาร์มพลังการเพิ่มพลังอะไรต่างๆการเปลี่ยน skill ก็อาจจะ อาจจะมีคนเข้ามาดูใช่เพราะอย่างนั้นแต่ว่า ช่วงหลังเนี่ย ผมก็นึกเอ้ยนึกว่าจะมีแบบเออเว้ย ใส่เข้าไปดูช่องกูเพราะอยากดูเว้ยไม่ใช่เพราะแจกรหัส ก็เลยเราเราเราทำคลิปไป ไอ้เนี่ยที่แนะแนะนำการฟาร์มเอ้ย ที่ไม่มีคลิปจะลงให้ดูแล้วก็ ทำคลิปฟาร์มดูแล้วกันประมาณนั้นนะ ตอนนี้ก็มียี่สิบกว่าวิวนะแต่ว่า ในช่วงแรกเลยผมดูดูนะ ช่วงแรกเลย มันจะมีเยอะจะมีคนดูเยอะกว่านี้ครับ แต่พอมาช่วงนี้มัน ไม่รู้ดิ หรือว่าคลิปผมมันไม่ขึ้นช่องใครหรือเปล่าก็เลยก็เลยไม่ดูกันแต่ว่า ก็นั่นแหละไม่เป็นไรผมก็ ทำคลิปแจกเลยแล้วกันนะไอ้ฐานนี้ เนี่ยเปรี้ยวพันยี่สิบหก ตั้งแต่คลิปที่แล้วผมก็ยังไม่ได้เข้าไปฟาร์มเลย <laughs> เพราะว่าหลับอย่างเดียวครับหลับยาวๆเลยเมื่อคืน เบื่อจังเลยพวกรถท่อดังเนี่ย กูตัวปูใบโรยถนนแม่งเดี๋ยวก่อน ท่อดังนัก ให้รถวิ่งคว่ำแม่งไปเลย <laughs> ชอบมาเบิ้ลรถเสียงท่อดังแล้ว จริงนะผมเคยกินได้จากตะปูใบเอ้ยจากตะปูทุยทุย ตะปูใบนะครับโรยแม่งบนถนนน่ะ <laughs> รถแม่งพลิกคว่ำแม่งให้หมดไปเลยแม่ง วิ่งก็วิ่งมาเดแต่แม่งเสือกท่อดังอีกไอเวน ผมเป็นคนนึงที่เกิดแต่งรถนะผมจะไม่แต่งท่อเด็ดขาดต่อให้ เขาจะบอกว่าไงวะถ้าทำเครื่องมันต้องทำท่อด้วยอย่างเงี้ยผมจะไม่ทำเด็ดขาดผมบอกเลย จำจำใครไม่รู้จำเหมือนเขาพูดว่าถ้าเกิดจะทำรถต้องทำท่อด้วย แต่รถมันไม่วิ่งเงี้ย ผมไม่สนอะผมไม่ทำมาท่อดัง <laughs> รถไม่วิ่งก็ช่างแม่งแต่กูไม่ทำเด็ดขาดท่อดังแม่งหนวกหูชิบหาย โอเคเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็เสียงดังไปวะเมื่อกี้ผมพูดได้ได้ยินกันหรือเปล่าไม่รู้ได้ยินกันไหมนะ ก็จะมีเสียงรถเสียงอะไรเยอะหน่อยนะครับช่วงนี้ <laughs> แต่ผมชอบนะเสียงประมาณนี้มีเสียงรถเสียงลมอย่างเงี้ยโอ้บอกเลยว่าสำหรับผมผมโคตรชอบเลย โอเคโอเคเข้าเรื่องกันที ก็ผมจะแจกรหัสนี้เลยนะที่ผมเข้ามาดูก่อนคลิปนี้ ก็ ประมาณนี้ที่ผมทำไว้ให้ ข้อยี่สิบพอยจะไปเพิ่มเลือดหรือว่าเพิ่ม ผลไม้ปีศาจก็แล้วแต่นะครับ ส่วนโค้ดอะไรผมก็ใส่หมดแล้ว <laughs> ส่วนผลปีศาจไอ้รหัสเนี่ยผมจริงนะผมดวงซวยจริงผมสุ่มไม่ได้ผลดีเลย แต่ผลดีสุดก็คือนั่นนะครับไอ้ผลความมืดอะที่ผมที่เป็นผลแร่ แต่เป็นฟาร์มไม่ดีไงผมเลยไม่นี่ไม่ไม่นี่ให้ ผมไปก่อนนู้นให้แล้วกันนะ นี่ผมผมเล่นในมือถือนะเวลาบินเลยเป็นอย่างนี้อย่างที่เห็นนะครับถ้าเกิดบินในมือถือนะ ถ้าเกิดใช้นิ้วในการบินเนี่ยมันจะประมาณนี้ครับแต่ถ้าใช้จอยมันจะบินได้ลื่นเลยเอา เยี่ยม คลิปมันกระตุกหาอะไรอีกวะ โอ้ยให้ตายฮะ โอเค ไปกัน ก็ผมจะแจกเลยนะรหัสนี้ ส่วนกระบองเอเนล ผมทำไงมันก็ไม่ได้จริงว่ะไม่รู้ทำไมนะ ฟาร์มแม่งไปสิบกว่ารอบแล้วก็ยังไม่ได้ที ไอ้รหัสก่อนผมฟาร์มไปแค่ห้ารอบเองมั้ง เหมือนกับไอ้สุ่มผลโมจิครับที่สุ่มประมาณผมสุ่มไปประมาณสี่ห้ารอบนะจริงๆ ที่ได้ผลที่อะไร legendary อะ ที่ได้ผลโมจิครับผมไปสุ่มไปแค่สี่ห้ารอบเองมั้ง ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ ได้ผลโมจิเลยแต่ไอ้รหัสเนี่ยสุ่มไม่ได้ผลเหี้ยอะไรเลย ใช่ <laughs> แม่งกวนที่หายไอ้รหัสเนี่ย พอจะล็อก ไอ้ผลแรแม่งก็มาล็อกให้ไปเปลี่ยนเป็นเป็น uncommon แทนหรือไอ้ผล common แทนนะครับ ผลสีเทากับผลสีเขียวอะนั่นแหละ <laughs> จริงรหัสนี้ผมแบบดวงซวยจะจัดเลย สุ่มไม่ได้ผลดีเลยครับ นี่ก็ลองฟาร์มหนังเอาแล้วกันนะผมก็ขี้เกียจเล่นแล้วตอนนี้ จริงผมหมดไฟตั้งแต่ที่คนดูน้อยแล้วแหละที่เหมือนอารมณ์เหมือน แบบว่าดูเพราะว่า แจกรหัสอะใช่ แต่ผมก็หมดไฟตอนตอนนั้นแหละตอนนั้นแหละ ก็นี่แหละ ก็ คราวนี้ก็ล็อก quest นี้นะครับ เนี่ย เรา quest ให้ตรงเนี้ยให้ถึงแล้วฟาร์มใหม่พวกเนี้ยให้ถึงเวลโอ้โห ให้ถึงเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วมารับ quest กับคนนี้แล้วก็ไปนู่นกับนู่นกับตีกับตัวนู้นนะ จากนั้นก็ปุ๊บโอ้โอ้โอ้ พอฟาร์มถึงเท่าไหร่วะ ดูก่อน ฟาร์มตัวนู้นถึงเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมก็มารับ quest ตัวนี้แล้วก็ตีตัวนู้น เนี่ยครับง่ายๆมันที่ผมฟาร์มเร็วประมาณนี้เนี่ยไม่รู้ว่าตอนที่ฟาร์มกันรับ quest กันหรือเปล่านะ ที่บอกฟาร์มช้าๆกันเนี่ยหรือฟาร์มยากเนี่ย ไม่รู้รับ quest กันหรือเปล่านะที่ฟาร์มกัน เพราะบางคนผมผมเห็นว่าอยู่ๆแล้ววิ่งเข้ามาตีเลยนะไม่ไม่ได้รับ quest เลยเลย เออ ต้องรับ quest แล้วก็ฟาร์มด้วยนะครับเวลมึงจะเพิ่มเร็วไม่ใช่แบบเข้าไปฟาร์มเลย โอ้ แล้วเมื่อไหร่มันจะเร็วล่ะ เพราะรับ quest มันจะได้ทั้ง เอ็กซ์ พี แล้วได้ทั้งเงินด้วยครับที่ฟาร์มเร็วก็เพราะงี้เนี่ย ให้ดูครับ เนี่ยมันก็จะได้ เอ็กซ์ พี มา หมื่นสี่พันสามร้อยหรือเปล่าวะ เดือได้เงินมาอีกหกพัน แล้วก็ตีไปอย่างเงี้ย ก็ ปั๊บ โอ้โอ้โอ้แหลกแหลก แล้วก็ อย่างเงี้ย โอเค เนี่ยประมาณนี้ฟาร์มไปก็จะได้เงินมาแล้วใช่ไหม กูจะเวลร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบก็น่าจะได้ล้านกว่าแล้วเนี่ยได้ตรงนี้ หรือมันก็ได้สักล้านหนึ่งอะประมาณนั้นเนี่ย แล้วค่อยเอาสุ่มเหมือนกันต่อ ใช่นี่ผมลองไปดูก่อนไงว่าตอนนี้รหัสนี้มีอะไรมั่ง กระเป๋าประมาณนี้ครับ <laughs> มีแค่นี้ จริงผมหมดไฟแต่แบบคนดูน้อยๆแล้วผมไม่ไม่เข้าใจไงว่าที่ดูเยอะกันเพราะว่าดูเพราะแจกรหัสใช่ไหมหรือว่าไง ดูเพราะแจกรหัสผมก็จะช่างแม่งแล้วกันงั้นไม่ทำแม่งแล้ว <laughs> เพราะถ้าเกิดอย่างนี้ถ้าเกิดผมทำ ถ้าอย่างนี้ผมก็ทำแต่คลิปแจกรหัสเดี๋ยวผมไม่แบบ มานั่งฟาร์มแบบทุกวันทุกวันเงี้ยแหละ บางทีผมก็เบื่อไง ผมก็ลืมบอกไงว่าช่องผมไม่ใช่ช่องแบบเกมตายตัว ที่เราจะเล่นแต่เกมเดียวประมาณนี้ ผมก็อยากเล่นหลายๆเกมเนาะเพราะถ้าเกิดผมเป็นคนหนึ่งที่แบบเล่นแบบ เกมเดียวแล้วผมเบื่อ แต่ก่อนผมเคยติด อาร์ วี ไงแล้วเล่นแต่เกมเดียวเกมเดียวเรื่อยๆเงี้ย เล่นจนแบบ ไม่ขึ้นอะไรวะ เขาเขาต้องเรียกว่าแรงอะไรวะ แรงเขาเรียกเขาเรียกว่าแรงอะไรวะ ขึ้นคอมไปแล้วคอนเนอใช่ผมไม่ขึ้นคอนทันทีเลยแบบเล่นไปเรื่อยๆจนแบบเบื่อแล้ว <laughs> เพราะส่วนใหญ่ผมเล่นเกมคนเดียวไง นานๆจะมีคนมาเล่นด้วย แบบมีเพื่อนมีพี่มาเล่นด้วยประมาณนี้ครับ นานๆที่จะมีคนมาเล่นด้วยนะใช่ คนที่แบบเป็นแบบคนในครอบครัวหรือว่าคนอ่ะลมอาจจะพัดหน่อยนะครับก็อาจจะมีเสียงลมเข้าหน่อย ทุกคลิปแบบเสียงรบกวนมาหมดเลยทุกคลิปผมผมอะ ใช่เพราะว่า อย่างที่ผมบอกในหลายๆคลิปนะว่า บ้านผมอยู่ติดถนน ถ้าบ้านผมอยู่ไกลหน่อยเนี่ยใครที่แบบไม่ติดถนนมากก็อาจจะแบบเอออาจจะได้หน่อย ก็จะมีแค่เสียงลมที่เป็นเสียงรบกวน แต่ก่อนบ้านผมมันจะไม่ไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านเลย แต่ตั้งแต่ที่เขามาทำถนนเนี่ยแม่งรถวิ่งผ่านเต็มเลย อันนี้คือผลยางรับทำเกียร์สีเรียบร้อย ไม่กูไม่พีพีมึงอะไอผลยางเกียร์สีแม่ง นี่เกินไปนะครับ ถ้าถามว่าสู้ได้ไหมก็สู้ได้แหละแต่ว่ามันก็ นั่นก็สู้แม่งเลย <laughs> สู้ได้ไม่ได้ก็ ช่างแม่งเนี่ยมาดิครับ มาอยู่ไหนอะ เอ้า <laughs> สู้ไม่ได้ก็ช่างแม่งดิครับคิดว่ากลัวเหรอครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยู่ไหนวะ เอ้า เอาไปไหนแล้ววะ แต่ผมตีมันตีมันเข้ามาแรงมากเลยเนี่ยมันไม่ไม่ได้อัพเลือดอ่ะ หรือว่าไงวะเนี่ย เลือดก็พันเลยนะ ไม่ได้อัพเลือดเลยเหรอ เนี่ยผมตีมันแบบแรงมากเลยนะ ทำไมก็โง่เข้ามาติดในซอกเนี่ย <laughs> โง่ชิบหายแม่งแต่ละคน <laughs> อ๋อไม่ได้ติดนะ นี่เครื่องปักคีดูเลยเนี่ย นี่ดูซะ เอามันก็มีฮาคินี่หว่า ก็มาดิครับ ผลมึงโกแต่มึงไม่กล้าสู้กูเลยนะ อาชับฮึบ อาชับฮับ โอ้แหลกๆออกมาดิ แม่ง ไอ้ผมแค่ใช้ skill เนี่ย Sandstorm เนี่ยเพิ่งลดเลือดลดไปเกือบครึ่งหลอดเลยพี่เนี่ยเห็นไหม <laughs> แสดงว่าไอ้นี่ไม่ได้อัพเลือดแน่นอนอัพแต่พลังผลปีศาจผมว่านะ หรือไม่ก็อัพแต่พลังดาบอะประมาณนั้น เลือดในเกมนี้ก็จำเป็นนะครับ ใช้ พี วี พี เพราะพลังดาบผมอัพไปช่วงต้นต้นเกมไง พอได้ผลปีศาจมาปุ๊บผมก็ไม่อัพละอัพเอ้ยเอออัพแต่พลังผลปีศาจเนี่ย อะไรอ่ะโห ไม่ใจเลยว่ะ เป็นตั้งเกียร์สี่ไม่ใจเลยอะไรวะ มาดิออกมาดิ เดี๋ยวออกให้ดูแล้วเนี่ย อะไรเว้ยโห เกียร์สี่ซะเปล่าแต่พอชิบหายแม่ง <laughs> นี่ใครรู้นะถ้าเกิดเห็นคลิปผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมก็พูดตามแบบอารมณ์ผมเลยใช่แต่ถ้าเขา ถ้าคนเล่นชื่อนี้มาเห็นคลิปนี้นะ ถ้าเกิดเห็นนะครับ ต้องขอโทษด้วยที่ผมพูดไปนะผมก็พูดไปกันเนี่ย แต่คุณก็นะนะเป็นนักเกียร์สี่ก็น่าจะใช้ใช้หน่อย เพราะว่าเกียร์สี่มันชนะผลทรายแล้วอะ แล้วผมเล่นบนมือถือด้วยไม่ได้เล่นในไม่ได้เล่นในคอมด้วย แต่คุณคุณอัพเลือดนะเอาจริง อันนี้ผมพูดในกรณีที่แบบเขาเห็นผมเขาเห็นคลิปผมนะคนเนี้ย <laughs> ถ้าเกิดเห็นนะโอเค ก็เอ้ยลืม set spawn ให้ ก็ฟาร์มที่ก่อนนี้นะตอนนี้เวลพันเนี่ยนั่นแหละเอาไปเลย เดี๋ยวคลิป คลิปแจกรหัสน่าจะแจกสักตอนเย็นมั้งครับอันนี้ผมลงให้ดูก่อนไง น่าจะตอนเย็นแล้วมั้งแจกรหัสโอเค ถ้าใครเร็วก็ได้ไปนะครับผมบอกในคลิปนี้แล้วนะ ถ้าใครดูจนจบแล้วรู้ก็ท่านไหนครับ ไม่ช่วงเย็นก็อาจจะ น่าจะตอนเย็นเลยมั้ง ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ just farm ไปไหนแล้วโอ้โหไปนู่นเอ้ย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 เดี๋ยวรอรอรอก่อน ไปเพิ่มเพื่อนด้วย เอาดีครับดีตายซะ <laughs> เอ้าตายเลยเหรอ อะไรวะเฮ้ย เนี่ยเนี่ยพอไม่เพิ่มเลือดเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยจริงนะ ผมแนะนำเลยนะเล่นเกมนี้ แอปพลังหมุนปีศาจก่อนถ้าเกิดได้ผลปีศาจมานะ แอปผลปีศาจกับเลือดก่อนมันจะได้เปรียบมากครับถ้าเกิด พี วี พี นะ แล้วมันก็อัพให้มันเนี่ย balance กันแม่งไปเลย สมมุติว่าอัพผลปีศาจสักพันหนึ่งแล้วก็อัพเลือดให้แม่งให้ถึงพันหนึ่ง แล้วจากนั้นก็ค่อยมาอัพพลังปีศาจให้ถึงสองพันแล้วเปลี่ยนมาอัพพลังเลือดแทนเนี้ย ถ้าเกิด พี วี พี ใครมันจะได้แบบได้เปรียบหน่อยครับถ้าเกิดไม่เจอพวก เวลเยอะๆจริงๆนะถ้าเจอทุยถ้าเกิดเจอพวกแบบพลังพอๆกันนะครับนั่นแหละ ใช่ เดี๋ยวผมพูดไว้ไว้ก่อนนะเผื่อแบบใครแบบฟาร์มเองเงี้ย แล้วเห็นคลิปผม แอปประมาณนี้นะมันจะได้เปรียบตอน พี วี พี มากถ้าเกิดมีใครแบบเราเราเราฟาร์มอยู่เงี้ย ถ้ามีคนอยู่ๆมาตีเราเงี้ยเราจะได้สู้เขาได้ใช่ ถ้าเกิดเราอัพแต่ผลปีศาจแล้วไม่อัพเลือดเลยยังไงก็ตาย ต่อให้พลังปีศาจแรงก็จริงอะ แต่มันอยู่ยังไงก็ตายยังไงก็ตายก่อนอยู่ดีครับ เห็นไหมผมปล่อย Sandstorm แค่สองรอบเองมั้ง แม่งตายเลย แต่ทีนี้เขาก็ยืนเพิ่มเลือดอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> Yo what's up Hey yo hello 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 เอาต่อไหม แค้นไหมเอาต่อไหม <laughs> โอ้ยผมใช้จอเล่นเนี่ยบอกเลยสุดกว่านี้อีก ไม่รู้เดี๋ยวผมเล่นจอยแล้วผมใช้เคยใช้จอย พี วี พี นะ เชื่อมจอยแล้ว พี วี พี ก็ได้อยู่ เอ้ยเมื่อกี้ใครมาวะ เนี่ยดาบโง่ เนี่ย ทีนี้เกมนี้ที่ผมอยากได้สุดคือไอ้สามดาบใหม่ครับที่อยากได้สุดเลยไอ้เกมเนี้ย สำหรับผมนะ แต่ผมอยากเล่นตอนไหนผมก็จำเล่นเลยนะครับเลยขี้เกียจเล่นแล้วจริงแจกแม่งเลย ก็คลิปก็ประมาณนี้นะครับ ผมรู้แล้วที่ดูๆกันนี่เพราะแจกรหัสจริงๆนั่นแหละผมก็เลย แจกแม่งเลยแล้วกันขี้เกียจเล่นแล้วเออ จะว่าผมไงก็ได้นะจะบอกว่าเฮ้ยไหนพี่บอกว่าเวลสองพันไงเขาแจก ไม่เอาแล้วแจกแม่งตอนนี้เนี่ย <laughs> ก็หวังว่าจะจะ อันนี้กันนะครับ เพราะผมก็นั่นแหละนะ ที่ดูๆกันอีกนั่นแหละเพราะแจกรหัสจริงๆเนี่ยในความคิดผมนะจริงๆนั่นแหละ <laughs> ตัวคลิปไปสองคลิปใหม่ก็นั่นแหละวิวยอดวิวก็อยู่ๆก็น้อยลง เพราะอะไรวะผมจำได้เลยไอตอนที่ลงอะไร ทำคลิปว่า แจกรหัสต่อดีไหมอยู่ๆยอดวิวก็ขึ้นมาเยอะเลยครับ ผ่านไปแค่วันเดียววันหรือสองวันเนี่ยอยู่ๆยอดวิวขึ้นถึงร้อยเลย <laughs> เดี๋ยวเขาเนี่ยเขาบอกว่าผมไปดีกว่าเดี๋ยวเขาจะได้ฟาร์ม <laughs> โอเคครับเราไปเจอคลิปหน้าครับบาย คลิปหน้าก็แจกรหัสแม่งเลยขี้เกียจทำขี้เกียจเล่นแล้วโอเค เราไปเจอคลิปหน้านะครับ บาย